รถบรรทุก isuzu FRR หนึ่งเก้าศูนย์ น้ำมันเต็มถัง แปดสิบ ลิตร จะวิ่งได้กี่กิโล ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่อง Technician Channel ด้วยนะครับ นี่คือเติมน้ำมันนะครับ เต็มถัง ของรถ isuzu FRR FRR หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ เราจะเริ่มนับทดสอบว่าจะกินถ้าเต็มถังเราจะกินน้ำมันไปทั้งหมดกี่ลิตร ระยะทางที่เริ่มเติมเต็มถังคือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเติมอีกทีมันจะวิ่งไปเท่าไหร่นะครับสำหรับภาพนี้ก็คือข้อมูลการเติมน้ำมันของรถ isuzu FRR หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ ครั้งที่แล้วเติมเต็มถังไปแล้วนะครับ ก็ถังนี้เติมได้เต็มที่ก็ แปดสิบ ลิตร ก็ข้อมูลล่าสุดก็คือเราเติมอยู่ที่กิโลเมตรรวมอยู่ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง วันนี้วิ่งจนน้ำมันหมดนะครับ จนขีดล่าง
บ้าบอ
ไมล์สะสมอยู่ที่ สองสอง
เขาจะลง
ศูนย์สอง นะครับ
มันไม่สวย
เดี๋ยววันนี้
เข้าใจไหม
ก็จะมาเติมเต็มถังว่าจะใช้เงินกี่บาท ตอนนี้ลิตรละ สามสิบห้าจุดศูนย์สี่ นะครับ ที่ปั๊ม พี ที นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันว่าจะทั้งหมดกี่ลิตรนะครับ ที่เติมเต็มถัง ครับ อัปเดตให้ดูนะครับ ก็ละไมล์รวม ถ้าเติมเต็มถังก็จะวิ่งได้อยู่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ กิโลนะครับ เฉลี่ยแล้วก็น่าจะอยู่ที่หก หกกิโลลิตรนะครับ กับรถ isuzu FRR หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ โอเคครับ ปิดคลิปไว้ก่อนครับ